สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกนะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ 2 แล้วที่ Valtan เข้ามานะครับ เมื่อวานนะครับ เพื่อนๆบางกลุ่มนะครับ ก็อาจจะฆ่า Valtan ไปแล้ว หรือได้ลอง Valtan ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น normal mode หรือ hard mode ก็แล้วแต่ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ลง Valtan ครับไม่ว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะลง normal หรือจะลง hard mode หรือยังไม่มีกลุ่มนะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะว่าเพื่อนๆควรที่จะลง normal หรือลง hard mode เพื่อนๆควรที่จะ push จาก 1415 ไป 1445 หรือเปล่านะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ
หอยเซนเดอร์ ขายบัตร Steam Wallet ต่างประเทศคุ้มๆ ฟรี Steam ID พร้อมอีเมล ยังมี Apex Roblox FIFA และคีย์สุ่มให้ร่วมสนุกอีกด้วย รายละเอียดใต้คลิป
สำหรับ Valtan นะครับความยากระหว่าง normal กับ hard เนี่ยถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับ แต่ระดับ skill อะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนกันนะครับ แต่pattern การโจมตีแล้วก็เลือดแล้วก็damage ที่ Valtan เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกรดที่ 1 เกรดที่ 2 หรือ phase ที่ 1 phase ที่2เนี่ยที่เราเรียกกันเนาะก็คือจะต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับ ก็คือแต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับ tricky ก็คือ เพราะว่าประตูแรกหรือ phase แรกเนี่ยมันง่าย เพื่อนๆสามารถที่จะลง hard แล้วประตูที่ 2 เพื่อนๆสามารถที่จะลง normal ได้ ถ้าเพื่อนๆ i level เกิน 1415 นะครับ อันนั้นมันเป็น trick นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ นอกจากการความยากแล้วเนี่ยของรางวัลที่ให้มันก็ต่างกันด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ hard เนี่ยมันได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ นัดพูดมากกว่าในจำนวนของโก แล้วก็ประดับ accessory แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะ craft เซต relic ได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าของที่เพื่อนๆ drop มาจาก normal เนี่ยมันจะน้อยกว่าเซต hard ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่การลง normal ก็มีผลดีนะครับ การลง hard ก็มีผลดีที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้นะครับนัดจะมาอธิบายนะครับว่ามันดีไงนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าคลาสเพื่อนๆเนี่ยใช้ relic set อันไหนนะครับ เพราะว่าณตอนนี้นะครับเซตส่วนใหญ่อะประมาณ 90%ของเซตที่มีเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถ craft ได้สูงสุด 3 ชิ้น ซึ่ง 3 ชิ้นมันจะไม่ได้ 4 โบนัสเซต effect ที่2เนาะ พูดง่ายๆเพื่อนๆก็สามารถได้ craft ได้ 2 ชิ้น และอาจจะ craft เพิ่มอีก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ แต่ที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนๆ craft 2 ชิ้นเป็น Relic 2 ชิ้นเป็น Legendary จาก Valtan แล้วก็ 2 ชิ้นที่เป็น Legendary จาก Argos เพื่อนๆจะได้โบนัสเอฟเฟก3อันเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ะก็คืออันนี้เป็นอะไรที่เราอยากจะเหมือนกับได้มาก็คือได้ 3 เซตโบนัสจาก 3 เซตที่แตกต่างกันก่อน Vykas จะมาเพราะอะไรครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะว่า บางเซตเนี่ยบาง item บางส่วนเนี่ยอย่างเช่นอ่ะเรามาดู Shaking Hallucination นะครับก็คือมันต้องการที่ Covert Wing นะครับซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องฆ่า Vykas นะครับเพื่อที่จะ drop แล้วก็ craft ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับอีกอันก็ใช้ Vykas ก็แปลว่าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ craft เท่าไหร่เอ่ย4 ชิ้นหรือว่า 2 เซตโบนัสได้แล้วนั่นเองนะก็แปลว่าถ้าเพื่อนๆใช้เซตนี้นะเพื่อนๆก็ต้องเอาโบนัสแค่ 2 ชิ้น หรือว่าโบนัสแค่อันเดียวนั่นเองนะครับและเพื่อนๆก็ไปผสมกับอะไรครับ ไปผสมกับเซต Legendary ของ Valtan นะครับก็คือจะเป็นเซตเหมือนกับเนี่ยอ่ะเป็น Coverness Whisper นะครับหรือว่าที่เราพูดกันง่ายๆ ก็คือเหมือนกับเซต crit rate นั่นเองครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกอันนึงก็อาจจะเป็นเซตแบบเซต damage นั่นเองนะครับก็คือเป็นเซตอันนี้นั่นเองนะครับอ่ะมันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เซตไหนนะครับส่วนเรื่องว่าคลาสไหนใช้เซตไหนนะครับเพื่อนๆสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับเดี๋ยวนะจะให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวนะมาอธิบายต่อนะครับว่าเพราะอะไรครับว่าเราลง normal ก็ไม่ได้เสียหายนะครับเราลง hard ก็ไม่ได้เสียหายนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใช้เซตอะไร ขึ้นอยู่กับอะไรครับกับปาร์ตี้เพื่อนๆพร้อมไหมเพราะถ้าสมมติเพื่อนๆไปปักอะไปปักก็คือไปเหมือนกับ matchmaking เพื่อนๆต้องไว้เป็นเวลาประมาณ 10 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้ฆ่ามันก็ไม่คุ้มกันถูกต้องไหมสู้เราไปลง normal ทั้ง 2 อันและอาทิตย์หน้า คนเริ่มจำ mechanic เราค่อยไปลง hard ก็ไม่เสียหายนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ legendary ของทาง Valtan ไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวนัดเปิดให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้คือเป็นการลง2 wing 2 gate นะ ก็คือ gate หนึ่งเพื่อนๆจะได้ 6 อีก gate หนึ่งเพื่อนๆก็จะได้ 6 ถ้าเพื่อนๆลง normal แต่เพื่อนๆจะไม่ได้ bone เพื่อนๆจะไม่ได้ bone 12 อันก็คือน้อยกว่าเท่าตัวเลยในการที่จะเขาเรียกอะไรนะในการที่จะ craft นะครับ ซึ่ง material ในการ craft ของ Relic เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ 10 อัน พูดง่ายๆนะครับ ถ้าอาทิตย์แรกนะครับ เพื่อนๆลงได้แค่ normal เพื่อนๆจะ craft ไม่ได้เลยนะครับ ลง normal ได้2 wing นะเพื่อนๆจะ craft ไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้เพื่อนๆนะครับลง normal กับ hard แต่ถ้าเพื่อนๆไปกด bid แล้วก็ได้ bone มาเพื่อนๆจะ craft armor ได้ 1 อันนะในอาทิตย์แรกนะครับ และอีกเคสหนึ่งก็คือเพื่อนๆลง hard ทั้ง 2 gate นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถ craft ได้ คือพูดง่ายๆ การที่เพื่อนๆจะได้เซตแบบเซต relic เพื่อที่จะทำงานได้จริงๆ เพื่อนๆต้องใช้เวลาอย่างต่ำ2อาทิตย์นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆลงแค่ normal เพื่อนๆจะต้องใช้เวลา 4 อาทิตย์นะครับในการที่จะ craft ให้ได้หรือ 3 อาทิตย์ถ้าเพื่อนๆ bid bone ชนะนั่นเองอ่ะโอเค อันนี้คือเป็นคร่าวๆนะครับ นัดคาดว่าน่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้แล้วนะ นัดตอบคำถามแบบปลายเปิดให้เพื่อนๆเอาเองนะครับ เพราะสุดท้ายเป็นอะไรครับ เพราะสุดท้ายนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนัดยกตัวอย่างตรงนี้นะ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะใส่ครบ 6 ชิ้นได้ ยกเว้นนะครับ มันจะมีแค่คลาสเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เพื่อนๆใส่ได้สูงสุดใช่ไหมก็คือจะเป็น 2 โบนัสนะครับสำหรับ 2 โบนัสมันจะมีอันที่ทำได้ก็คือจะเป็น destruction นั่นเองนะครับ destruction อันนี้นัดไม่มั่นใจว่าคลาสไหนใช้ได้นะ อ่ะอันนี้มัน trash ไม่มีใครใช้นะ น่าจะเป็นสำหรับ Chaos นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น Domination นะครับ ก็คือเป็น Berserker สายเทคนิคนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะก็คือพูดง่ายๆนะครับ มันจะมีบางคลาสก่อน White Class มาที่ได้เปรียบหรือที่เราเรียกว่าเป็นตัวละครที่เก่งต้นเกม ส่วนตัวละครที่เก่งกลางเกมและ late game เราอาจจะต้องรอ White Class ซึ่งอาจจะหลายเดือนนะนัดคาดว่าน่าจะประมาณ 2 เดือน เป็นอย่างต่ำอันนี้ในมุมมองนัดนะครับ นอกจากเราจะไปกดดันนะครับ ซึ่งกลับมาที่จุดเดิมนะครับ พูดง่ายๆนะครับ สมมุตินะอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเอาเซตไหนดี เอาเซตที่นัดเป็น Sorceress ที่นัดใช้ละกันนะครับอ่ะสำหรับนัดนะครับนัดเล่น Sorceress ถูกต้องไหมนัดเล่น Sorceress นะต้องใส่เซต Nightmare นะครับเซต Nightmare หรือเซตอันนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูในเกมนะอ่ะเราเข้าไปดูในเกมนะก็คือจะเป็นเซต Nightmare Flower นั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วนะเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับดีๆนะครับเพราะว่ามันใช้โกเยอะมากแบบ มากที่สุดอ่ะมากที่สุดนะครับอ่ะเรามาดูนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับการที่นัดจะ maximize DPS ได้สูงที่สุด ในการที่นัดจะเล่นรอ White Class ก็คือนัดจะใส่อะไรครับ นัดต้องใส่ 2 ชิ้น 2 ชิ้น Relic Relic 2 ชิ้นใช่ไหมครับ Legendary Valtan 2 ชิ้นก็คือเป็นเซต Beat หรือ Whisper นั่นเองแล้วแต่ที่นัดจะเลือกนะครับ และอีก 2 ชิ้นมาจาก Argos นั่นเอง สมมุตินะครับ ดีที่สุดก็คือนัดต้องเลือกอาวุธจาก Valtan เพราะอะไรครับ เพราะว่าอาวุธเป็น Relic มันจะระดับสูงกว่า Legendary มันจะทำให้เราตีแรงกว่า stat มันจะเยอะกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆ trade Legendary กับ Legendary นะครับ stat มันจะเท่ากันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆ Legendary ไป Relic มันจะขึ้นอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับมันก็จะได้ stat ที่มากกว่า มันจะสามารถบวกเกิน 20 ได้ น่าจะบวกเกิน 20 ได้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยไม่มั่นใจแต่น่าจะใช่นะครับประมาณนั้นก็คืออาจจะเปลี่ยนอาวุธใช่ไหมครับ แต่มันต้องใช้ของเยอะพอสมควรนะครับ นัดอาจจะเลือกหมวกกับเสื้อก่อน เพื่อให้นัดได้เซตโบนัส เพราะเซตโบนัสมันเยอะเกินกว่าที่จะต้านก็คือเพิ่ม damage overall 12%เลยอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะแปลง skill ได้ ส่วนกางเกงกับมือ สมมติกางเกงกับมือนัดใส่ Legendary ถูกต้องไหมใส่ Legendary Valtan นัดก็ใส่ไปก่อน ฉะนั้นนัดก็สามารถที่จะลง normal ได้ เพื่อที่จะได้อะไรครับ เพื่อที่นัดจะสามารถ craft ได้ เพราะถ้าเพื่อนๆลง hard เพื่อนๆจะไม่สามารถ craft ของ Legendary ได้นะ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ การที่เราลง normal นะครับ ต่อให้เรา i level สูงแล้ว มันก็ไม่ได้เสียหายไปเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้ถือว่าโน้ตไว้นะครับ ให้เราได้รู้กันเนาะ เพราะว่าเท่าที่นะไปดูวิดีโอคิวมาของช่องน้องเต้ยช่อง PKD ใช่ไหมเห็นเต้ยฆ่า hard ไปอ่ะ มันไม่ drop นี่นะ Tendon นะ ที่มันใช้ craft Legendary ใช่ไหมอ่ะ ฉะนั้น 2 อาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์แรกหรือ 2 อาทิตย์ที่ 2 เราลง Legendary ไป เราลง Valtan Normal ไป ไม่เสียหายนะครับ ต่อให้เพื่อน i level สูงนะครับ อย่างเช่นนัดใช่ไหมครับอย่างเช่นนัดตอนนี้นัด i level ก็สูงพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเกิน 1415 นะครับ นัดก็ยังรอปาร์ตี้นัดในการที่จะเล่นไปด้วยกันเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราเล่นไปด้วยกันอ่ะมันสนุกกว่า บางทีเราอาจจะช้าบ้าง แต่มันได้ความสนุกแล้วมันก็ได้ปาร์ตี้ที่สามารถที่จะเล่นไปได้เรื่อยๆ นั่นเองครับอ่ะกลับมาที่topic นี้ต่อนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ สมมตินัดใส่หมวกกับเสื้อเป็น Valtan Relic Set ใช่ไหมครับ อาวุธนัดอาจจะใช้เป็นอากอสใช่ไหมครับ ไหล่นะก็ใช้เป็นอากอสส่วนมือกับกางเกงนะก็อาจจะใช้เป็นเซต Legendary อะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะครับ บางทีมันอาจจะ drop จาก Valtan ไง ก็สลับสลับกันไปก็สามารถที่จะหยวนหยวนกันได้เนาะ ก็คือเหมือนกับเราเล่นต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละ ก็สรุปนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เอา เพื่อนๆต้องวางแผนก่อนว่าคลาสเพื่อนๆเนี่ยใช้เซตอะไร combination หรือว่าการ mix set ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือ 2 Legendary จาก Valtan 2 Relic จาก Valtan และ 2 Legendary จาก Argos นั่นเองครับ มันจะทำให้เพื่อนๆได้ Max Set Bonus มากที่สุดก็คือ 3 อันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆโลภอยากได้stat เยอะๆนะครับ เพื่อนๆจะสามารถทำได้แค่เท่าไหร่เอ่ย เพื่อนๆจะสามารถทำได้แค่ set bonus แค่ 2 อันก็คือเป็น Valtan Relic แล้วก็อาจจะเป็น Legendary อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนๆอาจจะขาดแบบ crit rate ไป 20-30%อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชั่งใจดูนะครับ อันนี้เป็นที่นัดแนะนำนะก็คือเป็น 222 นั่นเองนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องเหมือนกับเอามาคิดใช่ไหมก็คือทีมของเพื่อนๆเพื่อนๆจะมีทีมไหมถ้าเพื่อนมีทีมก็ไปตามทีมนะครับ ก็คือไม่ต้องรีบตีบวก แต่ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยเริ่มตีบวกแล้วเพื่อนๆก็ต้องไล่ตามให้ทันนั่นเองนะครับ นอกจากจะดวงซวยเนาะหรือถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่แบบสายปักอยู่แล้วอย่างเงี้ยสายปักปักก็คือเหมือนกับไฟล์ match อยู่แล้วเอ้ยไฟล์ match หรือว่า matchmaking อยู่แล้วเพื่อนๆก็เล่นตามสบายเลยนะครับ แต่นัดอยากจะให้วางแผนก่อนเนาะเพราะว่าของ craft แต่ละอันเนี่ยชิ้นหนึ่งมัน ใช้เยอะมากและมัน time gate ก็คือชิ้นหนึ่งเพื่อนๆต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณ 2 อาทิตย์สำหรับ normal 1 1 1 อาทิตย์สำหรับ hard นั่นเองและนัดคาดว่าตอนนี้ gate ที่ 2 ยังไม่มีใครฆ่าได้เลยนะครับต่างประเทศอาจจะฆ่าได้แล้วแต่นัด search ใน YouTube ยังไม่มีใครโพสเลยนะประมาณนี้นะครับยังไงก็ ขอตัวลากันไปแค่นี้นะครับ ยังไงก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับนัดอธิบายผิดพลาดยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยครับ อันนี้เป็นการแบบเหมือนนัดเข้าไปดู YouTube แล้วก็อ่านข้อความอ่านบทความแล้วก็ดูจากเซตโบนัสอะไรต่างๆนะครับ ว่ามันควรที่จะเป็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถวางแผนได้ตามสะดวกเลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วก็มุมมองของนัดนะครับ แล้วพบกันใหม่ นะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยมากๆขอบคุณมากๆครับ